สวัสดีครับผมคุณอาพงษ์เตชะวรประเสริฐนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักในมุมมองของนักการตลาดร้านอาหารนะครับผมมีประสบการณ์สิบปีนะครับในการทำการตลาดที่เป็นสายร้านอาหารมาตลอดชีวิตครับคลุกคลีกับแบรนด์อาหารชั้นนำของเมืองไทยครับไม่ว่าจะเป็นซูกิชิโออิชิสเวนเซ่นฮอตพอตหรือแม้แต่กระทั่งสอขอนแก่นนะครับจากประสบการณ์การทำงานสิบปีที่ผ่านมาครับผมถนัดในเรื่องของการแก้ปัญหายอดขายตกนั่นจึงทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่ายอดขายตกนั้นจะต้องทำอย่างไรให้ขายดีขึ้นครับผมก็อยากจะนำประสบการณ์เหล่านั้นครับมาส่งต่อให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารได้เข้าใจมันได้ง่ายมากขึ้นครับจึงเป็นที่มาของการทำเพจขายดีไปด้วยกันนะครับและวันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลการตลาดร้านอาหารของเมืองไทยนะครับนำมาย่อยให้ง่ายๆในคลาสที่มีชื่อว่าหมัดเด็ดร้านอาหารขายดีกลยุทธ์เพิ่มยอดปังตลอดปี ถ้าคุณกำลังเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้ครับและยังไม่รู้จักคำว่าการตลาดวันนี้ผมอยากจะนำข้อมูลการตลาดที่ย่อยง่ายที่สุดครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังสำหรับปกติแล้วครับคำว่าการตลาดนั่นเองครับอาจจะแปลความหมายได้ทำให้ขายดีขึ้นครับแต่เราจะขายดีขึ้นอย่างไรถ้าอยู่ดีๆแล้วเราเปิดร้านขึ้นมาแล้วเรารอแต่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านของเราแต่เรายังไม่เคยเริ่มรู้จักลูกค้าของเราก่อนหรือทำให้ลูกค้าสนใจก่อนนั่นคือเรียกว่าการตลาดนั่นเองครับในปัจจุบันนี้ครับมีร้านอาหารมากมายเหลือเกินครับที่เปิดร้านขึ้นมาเรื่อยๆด้วยความไม่รู้ครับและนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการเพิ่มความรู้เรื่องของการตลาดแล้วยอดขายของคุณจะขายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับอยากขายดีต้องเริ่มต้นยังไงครับวันนี้ผมจะมีสามเทคนิคง่ายๆครับก่อนที่คุณจะไปทำโปรโมชั่นก่อนที่คุณจะไปลดแลกแจกแถมคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อนครับมาดูกันเลยครับสามเหตุผลที่จะทำให้คุณขายดีขึ้นครับนั่นก็คือข้อที่หนึ่งครับรู้จักลูกค้าของตัวคุณเองก่อนครับถ้าวันนี้ครับคุณยังไม่รู้จักลูกค้าของคุณเลยว่าลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มไหนมีอายุแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนครับนั่นจะทำให้ลูกค้าของคุณนั้นผิดกลุ่มไปหมดเลยครับหรือคุณกำลังจะบอกว่าลูกค้าของคุณเป็นทุกเพศทุกวัยแบบนี้ไม่ได้นะครับข้อที่สองครับเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าคนประเภทไหนครับที่เหมาะกับสินค้าของเราไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะพร้อมกินอาหารของเราแต่ณปัจจุบันครับเราจะต้องเป็นคนเลือกสินค้าให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเราด้วยครับและข้อที่สามครับคือการทำสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่อยากได้จริงๆครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าสินค้าเนี่ยอาหารจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วครับ กลุ่มลูกค้าของเราครับถ้าเราชัดเจนและมั่นใจในเป้าหมายของเราเราจะทำให้ลูกค้าของเรานั้นชอบและรักเราง่ายอย่างแน่นอนครับผมมีตัวอย่างมาให้ดูครับสำหรับข้อแรกคือพฤติกรรมลูกค้าครับถ้าเราสนใจเรื่องของพฤติกรรมลูกค้าก่อนแล้วเราจะทำการตลาดไปหาลูกค้าหรือส่งข้อมูลของเราไปให้ลูกค้าได้ง่ายขึ้นครับมาดูพฤติกรรมข้อที่หนึ่งครับลูกค้าในปัจจุบันนี้ครับจะสนใจในเรื่องของคลิปวิดีโอสั้นๆครับเพราะปกติแล้วครับณปัจจุบันนี้เรื่องของโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นมากมายคนใช้ Facebook คนใช้ TikTok คนใช้ Instagram ครับแต่ณปัจจุบันครับ Facebook หรือ TikTok หรือ ไอ จี ก็ตามเขาพยายามส่งข้อมูลให้ลูกค้าได้ง่ายและกระชับขึ้นนั่นหมายความว่าลูกค้าชอบความสะดวกสบายสั้นๆและเร็วๆนั่นเองครับถ้าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบพฤติกรรมการดูคลิปสั้นมากขึ้นใช่ไหมครับนั่นก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มนะครับตัวเมนูแนะนำของร้านเราหรืออธิบายนะครับหรืออาจจะทำอาหารโชว์นะครับเป็นแบบคลิปสั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากแพลตฟอร์มเนี่ยเขาส่งให้เราเนี่ยมองเห็นมากขึ้นใช่ไหมครับลูกค้าเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ชอบดูแบบนี้ด้วยสั้นๆเร็วๆเข้าใจง่ายถ้าเขาเห็นว่าอาหารของเราน่ากินในคลิปสั้นนะครับเขาก็จะมีความสนใจกับร้านเรามากขึ้นนะครับและหลังจากที่เขาเห็นคลิปสั้นของเราแล้วถ้าเขาไปเจอรีวิวนะครับหรือถ้าเกิดเขาไปเจอลูกค้าจริงๆที่เขาแบบสามารถรีวิวให้ร้านเราได้ว่าร้านนี้อร่อยนะเคยมีประสบการณ์กับร้านนี้แล้วรู้สึกว่าเมนูนี้อร่อยมากนะครับเขาก็รู้สึกเชื่อมันนะครับและทำให้เขาเนี่ยเกิดการทดลองอยากกินร้านเรานั่นเองครับข้อที่สองครับคือพฤติกรรมที่ลูกค้าครับจะชอบเรื่องของการดูหรือติดตามเพจรีวิวครับการสร้างรีวิวเกิดขึ้นมานั้นเพื่ออะไรครับเพื่อความน่าเชื่อถือนั่นเองครับถ้าสมมุติว่าร้านของเราครับไม่เคยมีลูกค้ามากินก่อนเลยหรือไม่มีคนมาแนะนำให้เราก่อนเลยมีแต่เราที่เป็นคนพูดแทนนั่นแสดงว่าลูกค้าเขาจะไม่เชื่อเราครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนอื่นๆที่สามารถเป็นลูกค้ามาพูดแทนด้วยนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่กลัวร้านเราครับและลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนแรกที่ได้มากินอาหารที่ร้านของเรานั่นเองครับเขาจะกล้าและเปิดใจได้มากขึ้นครับและข้อที่สามครับคือพฤติกรรมลูกค้าที่เน้นในเรื่องของการสั่ง Delivery ครับปัจจุบันนี้ครับคนได้เปลี่ยนแปลงจากการทานอาหารที่หน้าร้านย้ายมาสู่ Delivery มากขึ้นครับและอัตราการเติบโตของ Delivery ก็ต่อเนื่องอย่างมากเลยครับเพราะฉะนั้นครับพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตามพฤติกรรมของลูกค้าไปด้วยนะครับการทำเซตโปรโมชั่นเนี่ยก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของ Delivery ด้วยนะครับเพราะว่าการทำเซตโปรโมชั่นแบบอาหารจัดเป็นเซตหรือว่าเป็นส่วนลดเนี่ยเพื่อที่จะดึงให้ลูกค้าครับเขาสนใจร้านเราเนี่ยเขาก็จะได้เกิดประสบการณ์กับร้านเราถ้าเขาได้ลองสั่ง Delivery บางคนเขาไม่เคยมาที่ร้านเราเขาอาจจะชอบแล้วก็มาทานที่ร้านเราต่อได้ด้วยครับผม สำหรับประเภทของลูกค้านะครับที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อนเลยเพราะประเภทของลูกค้าเนี่ยมีลักษณะการทานอาหารที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับถ้าให้ผมลองแบ่งง่ายๆครับสำหรับการทานอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับเขาก็จะชอบนิยมความแปลกใหม่ครับซึ่งเราจะเป็นร้านที่แปลกใหม่ได้อย่างไรครับเรามายกตัวอย่างกันเช่นอาหารญี่ปุ่นครับเราอาจจะกลายเป็นซูชิที่มีความน่าล้นครับหรืออาจจะสามารถผสมผสานวัตถุดิบที่มากกว่าแซลมอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าแบบวัยรุ่นครับผม ส่วนในกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนวัยทำงานครับหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่เริ่มมีรายได้แล้วนั่นเองครับผมมองว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักครับเพราะเนื่องจากรายได้ของเขาเนี่ยจะต้องนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับรายได้ของเขาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าครับนั่นหมายความว่าธุรกิจบุฟเฟ่อาหารไม่ว่าจะเป็นชาบูไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างไม่ว่าจะเป็นสุกี้ต่างได้รับอิทธิพลเรื่องของความคุ้มค่ามากมายเลยครับและนอกจากนั้นครับกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มครอบครัวครับซึ่งกลุ่มครอบครัวเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการนั่งทานอาหารที่สบายครับไม่ได้ดูเร่งรีบจนเกินไปครับเขาจะมีกำลังซื้อแล้วครับเนื่องจากรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับและก็มีกลุ่มครอบครัวแล้วที่สามารถที่จะหาเงินแล้วก็พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยจะเลือกนะครับในอาหารที่ชอบและเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักครับในเรื่องของการบริการก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆสำหรับร้านที่นั่งสบายครับสำหรับร้านที่เหมาะที่จะพาลูกของเราเนี่ยไปนั่งทานได้ง่ายๆและไม่ได้จำกัดเวลาครับถ้ามีเรื่องแบบนี้ปุ๊บการบริการที่ดีแบบนี้ครับจะช่วยให้กลุ่มครอบครัวเนี่ยดึงดูดเข้าไปที่ร้านได้มากขึ้นและทำให้คุณขายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับจะทำสินค้าอย่างไรให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับวันนี้เราจะยกตัวอย่างง่ายๆครับสำหรับร้านกาแฟสักร้านหนึ่งครับถ้าเรามีกาแฟและเราคิดว่าร้านกาแฟทุกร้านจะขายของได้เหมือนกันครับราคาจะต้องเท่ากันครับแท้จริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ครับเพราะสินค้าจะเลือกกลุ่มลูกค้าและกลุ่มลูกค้าก็จะเลือกสินค้านั้นครับสำหรับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนออฟฟิศอาจจะต้องการกาแฟแก้วละสี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทที่ทานได้ทุกเช้าง่ายๆก่อนเข้าไปทำงานครับเพื่อแก้ง่วงนั่นเองส่วนอีกคนนึงครับอาจจะต้องการกาแฟอยู่ในร้านอาหารสวยๆครับที่มี ไวไฟ ที่มีอินเทอร์เน็ตครับสามารถที่จะนั่งทำงานได้อย่างยาวๆครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะสามารถที่จะจ่ายค่ากาแฟได้เพิ่มสูงขึ้นครับเพราะถือเป็นค่านั่งและค่าใช้เวลาในร้านอาหารนั้นๆนั่นเองครับในอีกกลุ่มหนึ่งครับอาจจะเป็น สาวๆวัยรุ่นครับที่ชอบการทานกาแฟแบบ cafe hopper เขาอาจจะชอบในเรื่องของการบรรยากาศถ่ายรูปซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อที่จะอัพรูปลงโซเชียลและลง ไอ จี ครับและในส่วนสุดท้ายครับร้านกาแฟที่เน้นไปที่ประสบการณ์ครับจาก สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท อาจจะกลายเป็น หนึ่งร้อย บาท หรือ สองร้อย บาท จากเมล็ดกาแฟครับที่คัดสรรมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอธิโอเปียไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แบบเกอิชาครับก็จะสามารถเพิ่มประสบการณ์ให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยร้านกาแฟนี้รสชาติแบบช็อกโกแลตเลยนะร้านกาแฟนี้รสชาติแบบ nutty เลยนะหรือร้านกาแฟนี้รสชาติแบบ fruity นั่นเองครับก็จะทำให้ทั้งหมดนี้ครับเราจะอยู่กลุ่มไหนและเราจะเลือกกลุ่มลูกค้าแบบไหนนั่นจะทำให้คุณขายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับสรุปนะครับง่ายๆเลยสำหรับสามวิธีขายดีของเราครับก่อนที่เราจะไปทำส่วนลดก่อนที่เราจะไปทำโปรโมชั่นนะครับเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าของเราครับเขาชอบดูอะไรนะครับเขาชอบเสพสื่อแบบไหนแล้วก็ข้อที่สองครับถ้าเราเข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราแล้วครับว่าประเภทของลูกค้าของเราเนี่ยมีทั้งแบบวัยรุ่นหรือเป็นทั้งแบบวัยทำงานหรือจะเป็นแบบครอบครัวครับถ้าเราเลือกให้ชัดนะครับเราก็จะสามารถที่จะคุยกับเขาครับได้ตรงกับเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและข้อสุดท้ายครับหลังจากที่เรารู้หมดแล้วครับเราก็แค่เริ่มต้นทำสินค้าครับที่เหมาะกับเขานั่นเองครับถ้าเป็นวัยรุ่นครับเราก็ทำสินค้าที่มันแปลกใหม่ใช่ไหมครับถ้าเป็นวัยทำงานครับเราก็ทำสินค้าให้ดูคุ้มค่าครับและข้อสุดท้ายครับถ้าเป็นแบบครอบครัวเราลองเน้นสินค้าที่สามารถเพิ่มประสบการณ์หรือเพิ่มบริการให้เขามันก็จะช่วยให้เราขายดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ